มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดครับ จาก เก้าสิบสาม ตอนนี้เหลือ แปดสิบหก เจ็ด กิโล ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนกับอายุที่มันมากขึ้นเนี่ยมันน่าประทับใจมาก ๆ เลยครับ Fitt Meal อ่ะมันง่ายพกพาไปไหนกินได้เลยครับ หิวปุ๊บกินปั๊บฉีกปุ๊บชงปั๊บดื่มได้เลยง่ายมากอร่อย
เพื่อรูปร่างต้อง Fitt Meal
คือน้ำหนักเกินไปเยอะครับ ด้วย บี เอ็ม ไอ ของผมเองเนี่ยส่วนสูง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยน้ำหนักมันต้องไม่เกิน เจ็ดสิบแปด ที่หนักสุดๆเลยนะ ก่อนที่จะมาเข้าโครงการเนี่ย เก้าสิบสามจุดห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดอาการที่มันมีก็คือมันเหนื่อยเหนื่อยง่ายฮะ คือเหนื่อยง่ายมันมีผลต่อสุขภาพมากเลยคือ เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เรายังตัวเล็กๆอยู่เนี่ยคล่องแคล่วว่องไว แต่พอน้ำหนักเรา เก้าสิบสาม เนี่ยแค่เดินไปเดินมาประมาณ สองสาม รอบประมาณ ห้าหก เมตรเนี่ยเหนื่อยแล้วครับหอบเลย คือต้องบอกว่าเป็นสายปาร์ตี้ครับก่อนหน้านี้คือเราทำงานมาเราเหนื่อย อยากกินอะไรกินเต็มที่เลย พอพอเราหาเงินมาได้เนี่ยเราคิดว่าเอ้ยเงินเดี๋ยวเราหาได้ใหม่เพราะว่า เรามีความสุขในการใช่เงินมาง่าย แล้วก็พอทำออนไลน์แล้วเงินมันไหลเข้ามาเยอะเราเราก็คิดว่าเราใช้ชีวิตแล้วกันเขาเรียกว่าให้รางวัลชีวิต <laughs> อดอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย แต่มันผิดวิธีมากเลยครับพออดอาหารปุ๊บเราหิวเราโซทีนี้พอเรากลับมากินอ่ะมันกินเยอะกว่าเดิมอีกครับคุณมดคือพอลงไปหนึ่งโลแล้วปุ๊บเราคิดว่าเราควบคุมได้ละเอ้ยดีใจเรามากินอีกปรากฏว่ากินเท่าเดิมเลยนะ มันเพิ่มมาเป็นสองโลคืออยากจะกลับมาให้ได้หุ่นเหมือนตอน เจ็ดสิบแปด เหมือนเดิมครับแต่มันทำไม่ได้สักทีอ่าหลักๆเลยผมจะกิน Fitt Meal เนี่ยเพราะว่า Fitt Meal เป็นอาหารเนาะอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นมื้อเที่ยงผมทานปกติครับแล้วมีบางมื้อด้วยนะที่ไปกินบุฟเฟ่มีออกนอกโปรแกรมหลายครั้งอยู่เหมือนกันแต่เชื่อไหมครับว่ามันสามารถเอาอยู่เราสามารถกลับมาอยู่ในปริมาณที่เราอยากให้มันอยู่ได้ครับมันควบคุมได้ผมใส่วีแกนไปด้วยเคล็ดลับอพอใส่วีแกนแรกๆกินซองเดียวเอาไม่อยู่ อ่าก็เลยเติมวีแกนเข้าไปอยู่ครับอิ่มสบายพอบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยผมก็ทานอาหารปกติเลยแต่เลือกหน่อยนะเลือกหน่อยนะ <laughs> ก็คือก็เป็นหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเลือกที่จะไม่เอามันอ่าเลือกเอาครับแล้วก็ควบคุมเรื่องแป้งเรื่องข้าวพอเราเริ่มหิวประมาณไม่เกินสองทุ่ม ผมก็จะทาน Fitt Meal อีกรอบหนึ่งพร้อมกับวีแกนตัวที่ช่วยกระตุ้นแล้วก็ burn หน้าท้องได้ดีมากนั่นคือโคซานอนแล้วก็น้ำมันมะพร้าวครับสองอาทิตย์แรกผมไม่ได้กินน้ำมันมะพร้าวโคซานอนนะพุงยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่แต่พอเพิ่มเติมโคซานอนกับน้ำมันมะพร้าวไปครับ ลงพุงนี้ยุบไวมากครับเพราะรสชาติของเขาอร่อย แล้วมันอิ่มนาน ทำให้เราไม่รู้สึกโหย เอาง่ายๆในศัพท์ผมคือมันเอาอยู่ผมออกกำลังกายด้วยนะ ผมตีแบดด้วยนะ ตีแบดอย่างน้อยๆต้องมีครึ่งชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งประมาณสี่วันได้พอเราออกกำลังกายเสร็จเราก็ กิน Fitt Meal คู่กับวีแกน ก็โอเคเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดครับจาก เก้าสิบสาม เนาะตอนนี้เหลือ แปดสิบหก เออ เจ็ด กิโลซึ่งต้องบอกว่าในระยะเวลาหนึ่งเดือนกับอายุที่มันมากขึ้นเนี่ยผมถือว่ามันน่าประทับใจมากๆเลยครับผมแล้วที่สำคัญนะ Fitt Meal อ่ะมันง่าย ฉีกซองปุ๊บชงเลย ไลฟ์สไตล์แบบผู้ชายอย่างผมเนี่ยพกพาไปไหนกินได้เลยครับ หิวปุ๊บกินปั๊บฉีกปุ๊บชงปั๊บดื่มได้เลยง่ายมากอร่อย ผมว่าในเรื่องของรสชาตินี่แหละ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากินได้บ่อยๆ คืออาหารอย่างอื่นเรากินอยู่แล้ว วันละหนึ่งมื้อเนี่ยเรากินอยู่แล้ว แต่มันไม่ทำให้เรารู้สึกอยากกินของหวาน อยากกินของอย่างอื่น มันรู้สึกว่าเรากินแล้วเราอิ่ม แล้วเรามีความสุขในการกิน Fitt Meal ครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างนะ ผมว่า Fitt Meal เนี่ยเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่ต้องบอกว่าลดได้ง่าย ลดได้จริง แล้วก็ลดได้ไวครับ เพียงแค่เรากินครับเราไม่ต้องอดครับ เป็นรูปแบบของการดูแลรูปร่างที่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ขัดกับชีวิตประจำวันเลย กินแล้วก็ลงครับ
ร่างต้อง Fitt Meal Fitt Meal by Giffarine.